ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หลังจากที่บีมออกกำลังกายมาเหนื่อยๆนะคะบีมจะพาทุกคนไปทำเมนูสุดแซ่บของบีมนะคะก่อนอื่นบีมจะพาทุกคนไปตามหาสูตรลับของบีมกันค่ะตามมาเลยค่ะ นี่ไงคะทุกคน สูตรลับของน้องบีม ปลาร้าแม่บุญล้ำค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน เริ่มจากพริกนะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะนะคะ ใส่เยอะก็เผ็ดเยอะค่ะเผ็ดเหมือนน้องบีมเลยค่ะใส่หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ชอบหวานใส่เยอะค่ะ นี่นะคะทุกคนบีมเป็นคนที่แบบไม่กินหวานนะคะทุกคนเราก็ต้องใส่น้อยๆนะคะ ต่อไปค่ะผงชูรสนะคะทุกคนผงชูรสบีมจะใส่น้อยๆนะคะเพราะน้ำปลาร้าเราหน่อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะมะนาวนะคะ ทุกคนเอาเปรี้ยวๆไปเลยนะคะทุกคนอย่างนี้ไปเลยค่ะทุกคนนี่ เราต้องแบบชอบเปรี้ยวๆใช่ไหมคะทุกคนนี่ และสิ่งที่เราขาดไม่ได้ค่ะทุกคนนั่นก็คือน้ำปลาร้าตราแม่บุญล้ำของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะ สูตรลับสูตรเด็ดของน้องบีมที่เราบอกไป ต้นคลิปนะคะ ทุกคน มาค่ะ นัวๆเลยค่ะทุกคน ใส่เยอะแซ่บเยอะค่ะทุกคน บีมจะใส่เยอะๆเลยนะคะ เพราะมันนัวมาก นี่ค่ะ คนกันเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็ใส่ผักค่ะ นี่นะคะทุกคนอาหารทะเลของเรา คนกันเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน แซ่บๆนัวๆ มากินกันเลยค่ะทุกคน โหน่ากินมากเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนสูตรลับของบีมใครอยากแซ่บใครอยากนัวต้องน้ำปลาร้าตรา Maeboonlam เท่านั้นค่ะมีจำหน่ายตามร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย